โอเคยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ The Wall Street Financial นะครับพบกันอีกแล้วนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาต่อกันในเรื่องของ อี พี สอง แล้วกันเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้อยู่ในสถานที่ที่มันแบบ เอ่อเน็ตก็ไม่พร้อมนะทุกคนนะแล้วก็เสียงก็ดังนะครับแล้วแบตก็จะหมดนะแต่วันนี้ก็อยู่ในสภาพที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอยู่นอกสถานที่อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมในส่วนของ อี พี สอง การวาง TP SL ยังไงให้ปลอดภัยแล้วกันเนาะเออผมขอชแวบเอาตัวผมนะครับ เออลงมาตรงนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกัน นะครับอ่ะการวาง TP SL นะครับผมขออนุญาตลบพวกนี้ออกไปก่อนนะครับลบพวกนี้ออกไปก่อน ง่ายๆเลยในส่วนของ อี พี แรกเนี่ยเราคุยกันแล้วว่าเราจะตั้งให้มันอยู่ในความสบายใจถูกไหมนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปไป fix ตามตำรานะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาเสริมในเรื่องของเราจะบีบยังไงให้ เอส แอล มันสั้นลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นการรักษา risk ได้ด้วยนะครับอ่ะ อธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับอันดับแรกอ่าผมขออนุญาตย่อกราฟกลับไปโดยที่เราไม่เห็นกราฟข้างหน้านะครับอืมไม่เห็นกราฟข้างหน้านะฮะ เออนะครับวันนี้ smooth หน่อยนะเมื่อวานนี้คือลำบากมากจริง <laughs> นะฮะเออนะฮะ นะฮะไปดูต่อนะครับอืม ตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบนี้อ่าตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบนี้ดูเนี่ยจากสายตาเปล่าเนี่ยรู้เลยว่าเจ้าบังคับหน้าเล่น buy แล้วนะครับเออเจ้าบังคับหน้าเล่น buy แล้วและที่สำคัญเลยก็คือผมยังไม่ได้ดู time frame ใหญ่เลยอ่ะถ้าไปดู time frame day อืมนะครับ day เป็นไงฮะ day ตอนนี้ก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัว day เองนะครับบังคับเล่น sell อยู่นะครับและที่สำคัญคือสี่ชั่วโมงบังคับเล่น buy อ่ะมีความขัดแย้งกันแล้วอ่ะแต่อันนี้เอาไว้ก่อนแต่เราจะมาคุยกันเรื่องการ วาง TP SL นะครับอ่ะอย่างเช่นตอนนี้ผมมองแล้วควรเล่นหน้า buy มากกว่าหน้า sell นะครับผมจะเข้าซื้อเลยนะครับผมจะเข้าซื้อเลยนะครับเวลาตั้ง TP SL เนี่ยแน่นอนเราอาจจะตั้ง fix ได้สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งเนี่ยได้ตามตำราไม่ผิดเลยนะครับแต่การที่ fix แบบนั้นเรามีโอกาสโดน เอส แอล บ่อยเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาเนี่ย fix มาแล้ว อืมไอ้ fix เรากับ fix เขาอ่ะมันไม่เหมือนกันความเข้าใจมันแตกต่างกันแต่การวาง เอส แอล ที พี อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยคือคุณสามารถเอาปรับใช้ที่เป็นตัวเองได้ แล้วกันเนาะเออนะครับอย่างเช่น ผมเนี่ยเข้าซื้อเลยตอนนี้ เอส แอล เนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่มีจุดช่วยเหลือเลยใช่ไหมซึ่งไม่มีจุดช่วยเหลือผมเนี่ยก็เฮ้ยอยากขยายนะครับเอาสักตรงนี้ละกันเพราะกว่าจะลงมาชน เอส แอล ผมเนี่ยต้องผ่านรับหนึ่งรับสองรับสามถึงสามรับเลยกว่าจะมาเจอเอ่อ เอส แอล ผมนั่นหมายความว่าเวลาที่อ่า จะลงมาชนเนี่ย ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่แพ้ยากมากถ้าแพ้ก็แพ้แบบสบายใจหรือสมศักดิ์ศรีหรือทำเต็มที่แล้วเออ ที พี ก็เอาเป็นเท่าหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับเอาเป็นเท่าหนึ่งเหมือนกันอืมซึ่งเรามองว่าแบบเนี้ยปลอดภัย อืมปลอดภัยก็ปล่อยเลยนะครับมาดูว่ากราฟเป็นยังไงผมไม่เห็นกราฟข้างหน้านะคือแบบอันนี้เป็นหลักสูตรที่อ่ ตามประสบการณ์นะครับที่ผมจะแชร์เข้าไปนะครับ มาดูนะเออเข้าจุดเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ดีอยู่นะครับ จุดที่ดีนะนะครับ มาดูซิว่าจะขึ้นไปชน ที พี เราได้ไหมนะครับ ไปเรื่อยนะผมไม่เห็นกราฟข้างหน้านะครับ อ่า มาดูนะครับ ไปเรื่อยครับ กราฟขึ้นไปแล้วนะครับ อืมอืม ให้เรารับรู้ไว้เลยว่า เอส แอล ที่เราวางไว้เนี่ยมันปลอดภัยและอุ่นใจสำหรับเรา ไม่ต้องไปตั้งแบบ fix หรือถ้าคุณจะตั้งแบบ fix ได้ไหม ได้ก็ไม่ได้ผิด แต่การที่เทรดแบบนี้จะทำให้คุณสบายใจขึ้น นอนหลับกินอิ่มอ่ะอย่างเช่นผมก็ปล่อยไปในขณะนี้ยิ่งเล่นสี่ชั่วโมงนะ ตอนนี้ผมอาจจะไปทำอะไรครับ ไปยิมไปฟิตเนสอยู่กราฟมันก็วิ่งไป ถ้าผมมาดูให้ถ้ามันแพ้นะ ก็แล้วไงอ่ะ มันผ่านเนี่ยมันผ่านรับถึง สามสี่ รับเนี่ยแล้วทำรับใหม่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าผมจะแพ้นะ ก็แพ้ไปซิ นะครับ การตั้ง เอส แอล ที พี อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย เอส แอล ไกลแล้วจะขาดทุนเยอะไม่ใช่นะครับ มันต้องผ่านการ Money Management มาแล้วว่า Risk per Trade ในการเทรดครั้งนี้คุณจะเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่ายิ่งขยาย เอส แอล ไกลมากๆ มันจะขาดทุนเยอะ no ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่ แต่มันเป็นการ Money Management มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาดูนะครับ ตอนนี้จุดสวยมากเห็นไหม ได้ประโยชน์ใช่ไหม Day บังคับลงอยู่นะ แต่สี่ชั่วโมงบังคับขึ้น นั่นหมายความว่าผมกำลังทำให้ทุกคนเห็นว่าตอนนี้ผมเชื่ออะไรครับ เชื่อสี่ชั่วโมงทำไมถึงเชื่อสี่ชั่วโมง เพราะสี่ชั่วโมงเป็นปัจจุบันกว่า เก็ตปะสี่ชั่วโมงเป็นปัจจุบันกว่า แน่นอนว่า Day เนี่ยมันใหญ่กว่านะครับ Day เนี่ยมันใหญ่กว่า แต่อะไรครับสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นปัจจุบันกว่า อ่า นะครับ อ่ะมาดูซิ เป็นไงครับ มีโอกาสขึ้นไปชนไหม หรือจะลงไปนะครับ แต่ตอนนี้ ที พี เรา เอส แอล เราแข็งแข็งแกร่งแล้ว เพราะว่ามันมีแนวรับสำคัญเยอะ อ่ะไปเรื่อย อ่ะทุทุบลงมาอย่างแรง อ่า ทุบลงมาอย่างแรงก็เลยชน ที พี ไม่ชน ถูกไหมนะครับ แต่แล้วไง ผมตั้ง เอส แอล ไว้เรียบร้อยแล้วแบบสมศักดิ์ศรี อ่ะ มาดูซิว่าจะชนะหรือแพ้นะ เห็นไหม ก่อนที่จะลงมาเนี่ยแพ้เนี่ย ก็ถือว่าแพ้ยาก ดูนะ แต่ตอนนี้แพ้แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเราวางไว้แล้ว ถูกต้องไหมเออ ซึ่งเราวางไว้แล้วมันก็ไม่ได้ผิดคอนเซปต์อะไร แต่เราสบายใจ เพราะว่าเวลาแพ้แพ้ทีต้องให้มันแพ้ยากหน่อย อ่า ไม้แรกจบไปแล้วครับ แพ้ครับ อ่า มาดูต่อครับ อืม ไม่มีที่ชาร์จแบตเนาะ
เปิดน้ำให้หน่อยได้ไหม
นะครับ ไม่มีที่ชาร์จแบตนะนะฮะ
น้ำเปล่ากินปะ
ฮะ
กินไหม
ไม่เอาเลยนะครับ อ่ะ มาต่อนะทุกคนนะ ไม้แรกเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ ไม่ทำไมแบตมันลดลงไวจังเลยเนาะ นะครับ อ่ะ มาดูต่อครับ ผมเห็นแล้วตอนนี้ เห็นไหมว่าสี่ชั่วโมงมันเป็นปัจจุบันกว่าก็จริง แต่การที่กราฟทุบลงมาคืออะไรครับ Day เรียกกลับบ้านแล้ว Day บังคับลงจำได้ไหมที่ผมพูด แล้วมันเรียกกลับบ้าน นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเล่นเราก็ต้องคำนึงด้วยว่าเฮ้ยมันจะกลับบ้านตอนไหน แต่นี่คือผมอธิบายให้ฟังแบบให้เข้าใจง่าย แต่ถ้าเกิดว่าลึกลงไปละเอียดไปเรื่อยมันต้องสวิตช์กลับสวิตช์ไปสวิตช์มาเพื่อเรารู้ว่าตอนนี้เจ้า เออบังคับเล่นหน้าไหนแล้วใครเป็นพี่ใหญ่สุดภายในวัน ซึ่งถ้าไล่ตามดูคลิปผมหลายๆอย่างทุกคนเข้าใจมากขึ้นอยู่แล้ว แต่ให้ดูว่าเนี่ยตอนนี้มันลงมาเพราะอะไร เพราะ Day มันบังคับลง มันอาจจะจบวันแล้ว มันอาจจะปิดแท่งแล้ว เออ ดูนะสี่ชั่วโมงบังคับลงตาม day แล้ว นั่นหมายความวันนี้ถ้าเราตื่นมาเจอกราฟแบบนี้เล่น sell ได้ เล่น sell ได้แบบสบายใจอ่ะมาดูนะ ผมจะเข้าตรงนี้ครับ อืมผมก็ตั้งเลยอ๋อเนี่ย ผมจะเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้เห็นไหมถ้าเข้าปุ๊บไม้ตรงเนี้ยออเดอร์ตรงเนี้ยได้ละ ที พี ละเห็นไหมแต่ตอนนี้เราจะเล่นอีกรอบนึงอ่ะผมสบายใจที่เอา SL เนี่ยตรงนี้อ่าตรงนี้นะคอยดูนะเอา SL อยู่ที่บริเวณตรงนี้อ่าหนึ่งพันสองร้อย จุด ที พี ผมก็ หนึ่งพันสองร้อย จุด เออหนึ่งพันสองร้อย จุด แบบนี้นะครับ เรามาดูซิว่ามันจะลงมาชน ที พี ไหมผมไม่เห็นครับข้างหน้า แต่ตอนนี้บังคับ sell เรียบร้อยแล้วดูแล้วเดี๋ยวจะไหลลงอย่างแรงเห็นไหมไหลลงไหมไหลลงอย่างแรง ถ้าคุณเทรดด้วยความเข้าใจก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้คืออัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะ เออ เฮ้ยทำไมมันลงอย่างแรงล่ะ ดูดิ เฮ้ยทำไมมันกดตัวลง ก็สี่ชั่วโมงบังคับลงแล้วตามรุ่นพี่ที่เป็น day เห็นไหมตามรุ่นพี่ที่เป็น day เพราะฉะนั้นเวลามันลงมันลงแรงต้องไหมนะครับ เห็นไหมชน ที พี ไหมชน ที พี เดี๋ยวมันก็จะไหลลงไปอีกไหลลงไปอีกเรื่อยๆนะครับอ่ะแล้วมาเข้าหลักสูตรต่อมาเรื่อยๆ คืออ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราบีบเนี่ยให้ SL มันสั้นลงได้ยังไง หนึ่ง ด้วยประสบการณ์ที่สะสมมา สอง ความเข้าใจพฤติกรรม อย่างเช่น ผมเห็นแล้วว่าเฮ้ยตรงเนี้ยส่วนใหญ่แล้วการชนแนวรับแนวต้านเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมแบบเนี้ยเนี่ยๆให้ดูแบบเนี้ยเวลาลากเนี่ยมันลากไปสักประมาณร้อยจุดสองร้อยจุดสามร้อยจุด เราก็เริ่ม fix แล้วว่าเอ้ยจากที่เราเอา SL เนี่ยมาเป็นพันสองพันสามเราก็ fix ได้ครับว่าเฮ้ยเนี่ยเหลือสักสามร้อยไหม ที พี สักมากกว่าสัก สองสาม เท่าเออสามห้าสิบห้าอ่ะเอาสักหนึ่งต่อห้าอย่างเช่นเราเข้าตรงเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าอัตราการบีบเรามันเล็กลงเล็กลง แต่อันเนี้ยผมช่วยคุณไม่ได้ ประสบการณ์จะเป็นคนสอนเองในเรื่องนี้ แต่ถามว่ามีแบบเฮ้ยสามารถ scope แล้ว fix ให้ไหมได้สามารถบอกกันได้ แต่ความเข้าใจนะครับในเนื้องานมันจะต่างกัน อันนี้ต้องพูดกันตรงๆ อย่างเช่นผมบอกทุกคนให้สามร้อยต่อพันสามร้อยต่อหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งต่อห้า R ทุกคนเข้าใจ แต่ทุกคนเอาไปใช้ทุกคนน่ะก็จะรับไม่ได้เวลาที่มันโดน SL ก่อนเพราะ SL มันสั้น นี่แหละเขาเรียกว่าเส้นประสบการณ์มันต่างกันอยู่ แต่เราสามารถตามกันทันได้ไหมได้ ด้วยความที่คุณอดทนอดกลั้นแล้วทำมันต่อไปเรื่อยๆอ่ะอย่างเช่นเราเข้า sell ข้างบนนะ แล้วผมก็ปล่อยครับเนี่ยลงมาเนี่ยเดี๋ยวมันมีโอกาสทุบต่อนะครับไปเรื่อยนะมันขึ้นมาแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะกราฟจะต้องพักตัวตามโครงสร้างของตลาดเสร็จแล้วมันก็จะกดตัวลง เราก็สามารถเข้า sell ที่บริเวณนี้ได้เอออย่างเช่นเราสมมุตินะว่าเรา sell ลงมาจากตรงนี้แล้ว เรา sell แล้วใช่ไหมเออตอนนี้กำลังจะครบหนึ่งต่อห้าเราก็ปล่อยไปเลย แต่ทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาเราเสียเราเสียหนึ่งเวลาเราได้เราได้ห้าอันนี้คือตามประสบการณ์ที่บีบลงมาแล้วนะครับไปเรื่อยอืมเดี๋ยวดูซิเออดูซิเอ้ยกราฟไม่ยอมลงเพราะอะไร ถ้าเป็นเหตุการณ์จริงต้องเข้าไปดูอะไรครับเออต้องเข้าไปดูที่ day อ่ะอย่างเช่นอ่ะผมขออนุญาตปิดออเดอร์นี้ก่อนนะครับปิดออเดอร์นี้เสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออ่ะผมรอ sell ที่ข้างบน sell ที่บริเวณด้านบนนะครับอ่ะ คำถามมันมีสองต้านนี้จะเลือกเล่นต้านไหน เล่นต้านไหนก็ได้ แต่ต้านที่เป็นต้านสุดท้ายที่มีโอกาสหลุดนะครับ มันจะมีอานุภาพมากกว่าเนี่ยหมายความว่าอันนี้ต้องติดอันนี้ติดอันนี้เสร็จใช่ไหมก็ต้องหลุดมาติดตรงนี้อีกถูกต้องไหมแต่เมื่อหลุดอันนี้ไปคือมันยาวเลยนั่นหมายความว่าไอ้ต้านสุดท้ายเนี่ยคือต้านที่แข็งแล้วก็รอเล่นครับอ่าอย่างเช่นผมก็รอเล่นตรงนี้ เออผมมาดูแล้วเฮ้ยมันชอบทะลุไปประมาณนี้ผมก็แค่บีบมาอ่ะสักประมาณสักสามร้อยก็ได้แบบเนี้ยอืม ที พี เท่าไหร่ครับ ที พี เอาสักเก้าร้อยครับ อ่าเก้าร้อย หนึ่งต่อสาม ก็ทำครับมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่เริ่มบีบลงมาให้สั้นลงเรื่อยๆสั้นลงเรื่อยๆนะครับ ผมกลัวไม่ถึงแล้วมันจะลงก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันน่าจะเป็นแท่ง day ที่พักตัวขึ้นนะครับแล้วก็จะมีโอกาสทุบลงนะครับ เออไปเรื่อยครับง่ายไหมติดเส้นนี้ลงไหม ติดเส้นเหลืองเราเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยลงไหมลงเห็นไหมครับเพราะมันก็แข็งนะครับแต่ผมเลือกเล่นต้านสุดท้าย มามาดูต้านสุดท้ายว่าจะแข็งไหม นะครับ อ่าดูนะต้านสุดท้ายชนปุ๊บเห็นไหมชนปุ๊บร่วงเลยเพราะต้านนั้นมันแข็งนะครับเออมันอาจจะเป็นต้านนี้ก็ได้แต่ต้านนี้ก็ได้เหมือนกันไม่ผิดเห็นไหมครับแต่ให้เราดูว่านี่คืออะไรครับนี่คือการตั้ง ที พี เอส แอล ที่ดีนะครับเออแล้วได้เปรียบนะฮะเนี่ยตอนนี้เราบีบลงมาแล้วตอนนี้เป็นอัตราเท่าไหร่ครับ ผมชนะสามร้อยแล้วหนึ่งต่อหนึ่งแล้วถ้าลงมาอีกก็เป็นหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ไหมแต่ทุกคนก็สามารถเก่งกว่านี้ได้อีกทุกคนสามารถดีกว่านี้ได้อีกถ้าทุกคนเป็นคนเก็บสถิติแล้วก็บีบ เอส แอล ให้สั้นลงทุกคนก็จะเทพขึ้นมันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆที่ได้หลาย อาร์ อาร์ นะครับโดยไม่ได้ซอยไม้นะอัดไม้เดียวนะครับหนึ่งต่อยี่สิบ หนึ่งต่อสามสิบแต่เขาก็ต้องทนรับกับระบบให้ได้ว่าบางครั้งอาจจะชน เอส แอล เร็วมากแล้วก็ เอส แอล มันจะสั้นเกินไปถูกต้องไหมแต่พอเวลาเขาได้เขาได้เยอะทุกคนต้องเข้าใจกระบวนการคิดแบบนี้ด้วยนะครับอ่ามาดูต่อครับไม้นี้เราไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าเห็นไหมแต่บางคนก็กันหน้าไม้ไว้แล้วอ่ะขึ้นมาปุ๊บผมกันหน้าไม้ไว้ถ้าขึ้นมาก็แค่เจ้าแต่ถ้าลงไปก็ได้หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ว่าไปแต่ผมไม่กันนะผมทำให้ทุกคนดูนะครับ เห็นไหมเห็นไหมลงมาได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งต่อสองเนี่ยลงมาตรงนี้เกือบหนึ่งต่อสองจุดสามนะเกือบหนึ่งต่อสามแล้วเห็นไหมสามารถที่จะบีบ เอส แอล ลงมาให้สั้นได้อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้สั้นมาก นะครับก็มันจะมีการรีดอีกเยอะตามประสบการณ์ทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยทำแบบคอนเซปต์แรกที่ผมบอกก่อนนะหนึ่งต่อหนึ่งให้สบายใจก่อน แล้ววันหนึ่งกลยุทธ์แบบนี้คุณจะเข้าใจมากขึ้นแล้วมันจะทำให้ เอส แอล คุณสั้นลงสั้นลงสั้นลงเองนะครับอืมอ่ามาดูต่อนะจะโชว์ ที พี ไหมหนึ่งสองสาม เออนะครับจริงๆเทรนด์มันบังคับน่าจะเทรนด์ day บังคับลงอยู่มันก็มีโอกาสกดตัวสูงนะครับอ่าเห็นไหมขึ้นไปเรื่อยผมไม่รู้ว่ากราฟข้างหน้าเป็นยังไงนะครับมันอาจจะขึ้นไปเอา เอส แอล ผมก็ได้อันนี้เราไม่รู้แต่ผมแค่อธิบายทุกคนได้ฟังนะครับมาดูได้โอ้โหบรรยากาศน่ากลัวนะครับ อืม อืมนะฮะเอาแล้วกดตัวลงมาจะชน ที พี ละอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดนิดเดียวนะฮะอ่านะครับดูซิเป็นยังไงนะครับ ลงมาชนไหม อีกนิดเดียวฮะชน ที พี เห็นไหมเข้าใจลักษณะนี้ไหมนะครับนี่คือการ backtest แบบไม่เห็นกราฟข้างหน้านะทุกคนนะทำให้เห็นแบบ real time หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรนะครับก็ขออนุญาตอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ